สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพงพงศ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเครื่องรางกันนะครับ อย่างที่เคยสัญญาเอาไว้ว่าจะเอาปลัดขิกตัวนี้มาทำคลิปวิดีโอให้ทุกท่านดูกันนะครับ ปลัดขิกตัวตัวที่อยู่ในมือของผมนี้ก็สรุปแล้วว่าเป็น หลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกนะ ไปไล่ดูลายมือของท่านแล้วก็ไปตรงกับหลวงพ่อโศกเนาะจริงๆแล้วก็ ดูยากเหมือนกันสำหรับปลัดขิกตัวที่อยู่ในมือของผมนี้นะเพราะว่าการจานมีการจานบางๆนะครับบางๆแถวบริเวณนี้นะท่านอาจจะไม่เห็นหรอก ฝั่งนี้ก็จานจานนะครับจานแต่ว่า เนื่องจาก เป็นเขาควายเก่านะครับพอเขาควายเก่ารอยจานเนี่ยเขาจะแตกนะ พอจานลึกเขาควายเขาเอ่อพอพอจานลึก เนื่องจากเขาควายเก่าเขาก็เลยแตกนะ นะ ก็เลยดูรอยจานตรงนี้ก็ยากฉะนั้นรอยจานที่อยู่ที่เห็น มีชัดเจนที่สุดก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นอุณาโลมนะไม่แน่ใจว่าท่านเห็นกันหรือเปล่าตรงนี้เป็นอุณาโลมนะ เขาจะจานเขาจะวงวงอุณาโลมแบบนี้แล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่าเขาเรียกอู่เฉยๆตรงนี้เนาะ ขึ้นแบบนี้แล้วก็วนมาอย่างนี้แล้วก็กลับไปแบบนี้แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ชัดเจนนะไม่แน่ใจว่าท่านเห็นหรือเปล่าเนาะแต่ไม่ไม่น่าจะเห็นนะเพราะว่าเขาควายเขาก็ มัน มันใสนะก็เลยไม่น่าไม่น่าจะเห็นนะนะ เนาะพยายามจะแข่งดูให้ทุกท่านดูเนาะ มันจะมีรอยจานอยู่อยู่บริเวณนี้สองที่นะครับสองจุด แล้วก็ตัวนี้เป็นอุณาโลมอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกก็จะจานอุณาโลมไว้หัวปลัดขิกเหมือนกันเนาะแต่ ตัวที่อยู่ในมือของผมเนี่ยน่าจะเป็นยุคต้นๆของท่านเนาะท่านจานสวยมากเลยนะ ท่านจานสวยมากเลย วนขึ้นมาอันนี้อุณาโลมนะวนวนขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ หยัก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 ขึ้นไปนี้สวยชัดเจนนะ แต่ว่าเห็นอยู่ลงลงในหนังสือเนี่ยเขาจะเป็นอุณาโลมเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาจะหยักไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะแล้วก็ยิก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 ขึ้นไปอย่างงี้นะแต่ตัวที่อยู่ในมือเนี่ยผมเนี่ยเขาทำเป็น มุมโค้งชัดเจนอย่างเงี้ยนะ ทำสวยนะครับ น่าจะเป็นยุคต้นๆของท่านเนาะ จากการคำนวณอายุของผมแล้วก็น่าจะประมาณสองพัน สองพันสี่ร้อย สักเจ็ดสิบได้ไหม น่าจะได้อยู่นะสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ได้เลยครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เนาะ ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ครับผม ประวัติคร่าวๆของหลวง หลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกจังหวัดเพชรบุรี เพชรบุรีนี้ท่านเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ แล้วก็มาอุปสมบทปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เนาะ ก็ประ- ประมาณอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ก็มาบวชนะ แล้วก็มาเป็นเจ้าอาวาสวัดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับ หลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกเนี่ยท่านก็เป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่อายุน้อยๆอยู่เลยเนาะ อายุประมาณ สามสิบสาม ปีนะ เออ สี่สิบแปด เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า แล้วก็มาเป็นเจ้าอาวาสปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ก็ประมาณ สามสิบสาม ปีนะครับ นับคร่าวๆนะ ก็เป็นเจ้าอาวาสวัดแล้วเนาะ แล้วก็ท่านก็เป็นเจ้าอาวาสมาต่อเนื่องมายาวนานจนถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ ก็ท่านก็มรณภาพนะครับ สำหรับหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกเนาะ สำหรับตะกรุดเอ่อ สำหรับปลัดขิกอยู่ในมือของผมนี้เป็นปลัดขิก เขา เขาเรียกว่าปลัดขิกเขาควายเผือกโดนฟ้าผ่าตายนะครับ ตามประวัติเขาว่าอย่างนั้นนะ โดนเขา เอ่อ เอ่อ ปลัดขิกเขาควายเผือกโดนฟ้าผ่าตายนะ แล้วก็เอาเขามาแกะเป็นปลัดขิกเนาะ ครับ มันมีประมาณนี้ สำหรับหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางโคกก็จะมี เอ่อ อยู่หลายฝีมือเหมือนกันเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะทำหัวแล้วก็ทำตัวเป็นแบบโค้งๆหน่อย แล้วก็ทำ ทำท้ายเป็นใหญ่ๆนะฮะ ทำหัวแบบนี้ แต่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เหมือนกันเนาะ ตรงนี้จะไต่ระดับขึ้นไปเหมือนกัน แต่จะทำตัวโค้งๆหน่อยหนึ่งนะ ตัวนี้ก็จะโค้งๆ มีอาการโค้งๆหน่อยหนึ่งเหมือนกัน สำหรับหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางโคกนะ เขาจะ เนี่ยไล่ระดับขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ข้างท้ายนี่ทำเป็นใหญ่ๆ แล้วก็ทำเป็นแคบบริเวณนี้เนาะ สำหรับหลวงปู่โศก อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ ของหลวงปู่โศกเลยนะ เพียงแต่ว่าตัวที่อยู่ในมือของผมเนี่ยก็ไม่ ไม่ ไม่เหมือนที่เขาเล่นหากันในวงการเท่าไหร่นะ เพราะว่าท้ายเขาไม่โตนะ ผมก็เลยดูยาก ก็เลยไปไล่ดูลายมือของหลวงพ่อ ของหลวงพ่อนะครับ ก็ไปไล่ดูหลายเกจิอาจารย์เหลือเกิน ก็ มาตรงล็อกหลวงพ่อโศกนะครับ ตัว ตัวยันอักขระยันที่เหมือนกันก็จะมีอุณาโลมที่อยู่ตรงนี้นะ เหมือนกับหลวงพ่อโศกเป๊ะเลยนะ แต่ตัวเนี้ยก็จะไม่เหมือนเท่าไหร่เนาะ น่าจะคาดว่าน่าจะเป็นยุคแรกๆของท่าน เพราะว่าท่านจานสวยมากเลยครับ วน วนหัวอุณาโลมตรงนี้ แล้วก็อยาก อยาก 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 อยากยังไงไล่ระดับขึ้นไปสวยมากเลยนะครับ แต่ว่าใน ใน เห็นในทั่วๆไปเขาจะวนตรงนี้นะครับ วนแล้วก็อยาก อยาก อยาก อยากขึ้นไปอย่างนี้เนาะ ถือว่าน่าจะเป็นยุคแรกๆของท่านนะประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวตัวนะนะครับตัวนะตัวนะก็คือท่านท่านจะวนหัวมาอย่างเงี้ยนะ วนหัววนหัววนหัวตัวนะมาอย่างงี้ แล้วก็ทำเป็นทำมุมมุมตรงหัว แล้วก็ขยับลงมาแบบนี้ ลงมาแบบนี้แล้วก็ ตวัดหางขึ้นอย่างนี้นะตวัดหางขึ้นแบบนี้นะ คือตัวนะนี่เหมือนกันนะตัวที่ที่เห็นชัดเจนนะผมไปไล่ดูก็อ๋อตัวตัวนะเหมือนกันก็แปลว่าน่าจะใช่ตัวตัวอุ อ่ะ ยันอุนะก็เหมือนกันแต่ว่าอุณาโลมตรงนี้จะไม่ใช่นะอุณาโลมตรงนี้จะไม่เหมือนเพราะว่าตัวนี้เขาจานแบบสวยงามกว่านะ ก็จะประมาณนั้นเลยครับในการไล่เปรียบเทียบ ตัวอักขระยันในปลัดขิกนะครับก็ไปตรงกับหลวงปู่โศก หลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกจังหวัดเพชรบุรีเนาะ ครับผมย้ำเนาะย้ำ เอกลักษณ์สำคัญของ ปลัดขิกหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกนี่ท่านจะทำตัวโค้งๆหน่อยๆเนาะ ตัวโค้งๆหน่อยๆ แต่ตัวที่อยู่ในมือของผมนี้น่าจะเป็นปลัดขิกยุคต้นๆของท่านนะครับก็เลย ทำท้ายไม่โตนะปกติที่เราเราท่านท่านทำเห็นกันนี่ก็คือทำทำเป็นไล่ข้างหลังเนี่ยทำไล่ระดับขึ้นไปแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมาทำ ท้ายโค้งๆแบบนี้แล้วก็ทำท้าย ท้ายโตๆแล้วก็มาแคบบริเวณตรงนี้นะ แต่ถ้าเป็นปลัดขิกหลายๆตัวของหลวงพ่อโสวัดปากคลองบางคกก็จะ ประมาณนี้เหมือนกันเนาะ น่าจะเป็นยุคแรกๆนะครับ ครับ หัวหัวก็นี่ก็รู้สึกจะสั้นไปนิดนึงนะแต่ว่าคอนี่เหมือนกันนะครับ คอเนี่ยเขาจะตัดเฉียงๆลงมานี่นิดนึงนะ ตัวที่อยู่ในมือของผมนี่ก็จะหัวหัวจะป้อมๆนิดนึงแต่แต่แต่ตรงนี้เหมือนนะครับเหมือนนะ ไม่น่าจะเป็นฝีมือคนแกะคนเดียวเออปลัดขิกหลวงพ่อโสวัดปากคลองบางคกเนี่ยรู้สึกจะมีหลายฝีมือเหมือนกันนะยุคแรกกับยุคหลังก็จะจะน่าจะเป็นช่างคนละ เป็นช่างคนละคนกันนะแต่ว่าการจานเป็นการเป็นการจานจาก คนคนเดียวกันนะการจานเนาะ ครับผม ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอาปลัดขิกซึ่งเป็นปลัดขิก เป็น ของหลวงปู่โศกวัดปากคลองบางคกซึ่ง เป็นสำนักหนึ่งที่เขานิยมเล่นหานะครับกันมาช้านานมากแล้วเนาะ เอ่อ หลวงปู่โศกวัดปากคลองบางคกเนี่ยมรณภาพปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เนาะ ก็แปลว่าเป็นปลัดขิกยุคเก่านะครับเก่าพอสมควรเลยแหละ อย่างที่ผมอ่าน อ่านอายุปลัดขิกตัวที่อยู่ในมือของผมนี้ประมาณน่าจะประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะ เจ็ดสิบ ได้ได้ไหมประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นเลยเนาะประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ น่าจะเป็นยุคต้นๆของท่านนะนะ นะ เป็นปลัดขิกที่ผมชอบมากแล้วก็อยากจะมาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันเพราะว่าเขามีมีความใสนะครับเป็นเขาควายเผือกแกะ เขามีความใสนะผมก็เลยชอบเลยเนาะนี่ก็โอ้นี่เขามี แสงทะลุมาตรงนี้เลยนะเขามีความใสนะ อืมผมช่วยผมผมเห็นครั้งแรกผมไม่สนใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรผมว่า <laughs> ผมซื้อมาก่อนเลยครับแบบนี้ผมชอบมากเลยเนาะเออดูแล้วดูแล้วเขาสบายตาดีนะสะอาดสะอ้านสบายตาดีเนาะ อืมประหลัดน่าใช้น่าบูชามากเลยนะครับเนี่ย เอามาแขวน สมมติว่าเอามาแขวนแบบไม่ได้เลี่ยมนะ ผมไม่แน่ใจนะสำหรับเอ่อพวกงาเอ่ยพวกเขาควายเนี่ยเขาจะ มีอาการ มีอาการผุเปล่าโดนเหงื่อจะผุอะไรแบบนี้เปล่าไม่รู้นะแต่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะผุเนาะเพราะว่า น่าจะเหมือนกับพวกงาช้างเหมือนกันเนาะ งาช้างอะไรแบบนี้ อาการน่าจะประมาณเดียวกันเนาะสำหรับเขาควายแบบนี้เนาะ ซึ่งน่าใช้น่าบูชามากแล้วก็แขวนแขวนแล้วก็ อาการชำรุดจะจะเกิดได้น้อยนะประมาณนี้นะน่าแขวนมากเลยเนี่ยผมยังอยากจะเอาอยากเอาไปแขวนเลยนะแบบนี้ สรุปว่าสรุปแล้วว่าปลัดขิกตัวที่อยู่ในมือของผมนี้เป็นปลัดขิกหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกนะครับผมเนื่องจากไล่ดูอักขระยันต์แล้วตรงกันอยู่หลายตัวนะตรงกันหลายตัวนะอย่างเช่นตัว ตัวยันอุนะครับตัวยันอุแล้วก็ตัวตัวนะนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็เป็นหลวงปู่โศกวัดปากคลองบางคกน่าจะเป็นยุคต้นๆของท่านนะครับประมาณการอย่างที่บอกประมาณการอายุได้ประมาณ สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับลึกไปอยู่พอสมควรนะครับผม ก็อยู่ในยุคเดียวกับหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นยุคเดียวกันเนาะหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกก็มรณภาพปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆป่ะ น่าจะประมาณยุคในในยุคเดียวกันเนาะ เขาเรียกว่าอะไรเกจิร่วมสมัยนะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ